สวัสดีครับ พีเพนะครับผม พีเพจะมารีวิวหลังจากที่พี่ใช้งานจริงกับเจ้าตัว POCO X7 5G มือถือที่สเปคจัดเต็มมากกับคุณภาพเกินราคาจริง จากมือถือจาก Xiaomi ตัวนี้ที่พี่ซื้อมากับราคา 5,990 บาท พี่ซื้อมาด้วยเงินของพี่ทุกบาทนะครับ วันนี้พี่จะมารีวิวด้วยความจริงใจ หลังจากพี่ทำการใช้งานตัวนี้มาเกือบ 2 เดือนนะผมกับเจ้าตัว POCO X7 5G พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทยนะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อบางครั้งนะครับ เราค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีซื้อมาใต้คลิปนี้บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้น หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะนะว่าให้กดเช็คราคาและก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ หรือว่าใต้คอมเมนต์คลิปนี้ครับ มาดูว่าหลังจากพีใช้งานตัวนี้มา 2 เดือนจะเป็นไงบ้างครับผม ของดีไซน์ตัวนี้บอกเลยว่าดีไซน์กับเจ้าตัว POCO X7 ครับ เป็นดีไซน์ที่มีความสวยงามจริงตัวนี้ ซึ่งพีรู้สึกว่าการออกแบบที่มีน้ำหนักที่พอเหมาะพอควรน้ำหนักตัวเครื่องให้มา 185 กรัมผมตัวนี้เนาะสับพีในการจับถือว่าตัวเครื่อง feeling ในการจับโคตรดีกับฝาหลังที่ใช้ตัวฝาหลังที่เกรดดีมากครับ ตัวฝาหลังอารมณ์จะคล้ายตัวฝาหลังที่เป็นหนังครับ ตัวนี้ถือว่าให้เรามาดีมาก สามารถป้องกันรอยในมือหรือว่าป้องกันรอยขีดข่วนได้อย่างง่ายจริง ถือว่าตัว POCO ทำการบ้านมาดีมากตัวนี้พี่ขอชื่นชมในการดีไซน์ของฝาหลังจริงครับ นี่ อันนี้พีใช้งานมา 2 เดือนครับ สังเกตไหมว่าบอกเลยว่าตัวรอยมันเกิดขึ้นยากมากตัวนี้ ซึ่งมีการปกป้องที่ดีจริงครับ แล้วก็กล้องหลังโมดูลของตัวกล้องครับผม ซึ่งมีความดีไซน์ที่ลงตัวมาก จับมุมไหนตัวเครื่องก็ดูน่าใช้งานกับกล้องหลัง 50 ล้าน มีเลนส์กันสั่นครับผมตัวนี้เป็นเลนส์ของ Sony IMX 882 มีการสั่น OIS แล้วก็การสั่นโดยใช้ EIS ผสมผสานผมซึ่งตัวนี้ให้มาดีมากในการถ่ายวิดีโอถ่ายรูป ถือว่าภาพจับได้นิ่งจริงครับตัวนี้นะนี่ครับผม อันนี้คือ body ครับ ตัวนี้มี IR หรือว่ามีรีโมทคอนโทรลบริเวณด้านบนของตัวเครื่องด้วย ถือว่าใส่ใจในการออกแบบมากลำโพงเป็นลำโพงคู่ผมตัวนี้แบบตัว Dolby Atmos คุ้มมากกับงบ rate 6,000 ตัวนี้ถือว่าทำการบ้านมาดีมากจริงๆนะ ราคา rate ไม่เกิน 7,000 ตัวนี้มุมมองพียังไงก็ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่า support 5G ด้วยนะครับ นี่อันนี้คือ body ครับ ซึ่งพีชอบตัว body มาก รู้สึกว่ามันสวยจริงครับผม มาพร้อมกับหน้าจอที่มีความโค้งมนครับ กับหน้าจอที่ดีไซน์เหมือนกับมือถือที่ราคาหลักหมื่นผมตัวนี้ กับหน้าจอที่เป็นแบบโค้งมน 6.67 นิ้ว กับความคมชัดให้เรามาคือชัดมาก 6.7 นิ้วครับ ถือว่าตัวนี้มีความคมชัดดีพอสมควรจริงครับ กับ refresh หน้าจอในการ touch คือปรับสูงสุดคือ 120 Hz ครับ ถือว่าจัดเต็มจริงกับคุณภาพตัวนี้ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ AMOLED ครับ สู้แสงคือ 3,000 นินครับ ตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มจริงกับคุณภาพจริง แล้วก็มีใบรองรับแสงสีฟ้าต่ำจาก TUV ด้วยในการถนอมสายตา ตัวนี้หน้าจอถือว่าเกรดดีมาก แล้วก็ support เป็น HDR 10 Plus ครับ ถือว่าให้เรามาจัดเต็มจริงกับคุณภาพนะครับ กับกล้องหน้าแบบเจาะรู 20 ล้านครับ สีสันของกล้องหน้าสับพีใช้งานมา ก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับ อันนี้คือหน้าจอผมตัวนี้สามารถทำการแบ่งหน้าจอ สามารถทำการย่อขยายหน้าต่างได้ผมตัวนี้ ก็ถือว่าให้เรามาเพียงพอในการใช้งานจริงครับ นี่ครับปึ๊บ นี่สพีนะถือว่าเป็นมือที่น่าใช้งานมากในปีนี้นะครับ ถือว่าทำ UI ออกมาได้อย่างเจ๋งจริงครับ แล้วก็สามารถทำการแบ่งหน้าจอด้านล่างด้านบนได้ แล้วก็ตัวนี้สามารถ support Netflix เป็น L1 ด้วย ถือว่าให้มาเกินค่าตัวจริงครับ แล้วก็ UI ตัวนี้น่าใช้งานง่ายมากครับผมตัวนี้นะครับ เช่นพีทำการแบบ เนี่ยผม ปึ๊บ พี่ก็ทำการแบ่งครับผมตัวหน้าจอขึ้นมาแบบนี้ คือมันใช้งาน multi view ต่างๆ ตัวนี้ออกมาสับพีนะมุมมองถือว่าทำ UI ดูน่าใช้งานมาก ใช้งานมา 2 เดือนรู้สึกว่าโคตรคุ้มครับ กับค่าตัวที่จ่ายไปตัว Xiaomi ทำตัวนี้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก มาดูว่าสเปคเป็นอย่างไร ซึ่งอนาคตตัวนี้สามารถอัปเดตเป็นตัว Android 15 ได้นะครับ แต่ปัจจุบันคือเป็น Android 14 อยู่นะครับ เป็น Xiaomi Hyper OS เวอร์ชัน1นะครับ แต่อนาคตเป็น OS เวอร์ชัน2 แน่นอนนะผมตัวนี้ กับตัวนี้สามารถเพิ่มหน่วยความจำแรม8 กิกบวกเพิ่มแรมพักอีก8 กิกรวมเป็น 16 กิกกับ CPU ที่มีความเร็วความแรงจริงกับตัว MediaTek นะผมตัวนี้ Dimensity 70 7300 Ultra นะครับ เป็น Octa Core ความเร็วสูงสุดก็คือ 2.5 GHz สับพีนะความเร็วของเจ้าตัว Dimensity 730 Ultra ตัวนี้บอกเลยว่าเล่นเกมถือว่าสบายหายห่วงเกม ROV ครับพี่ปรับเป็นสูงสุดตัวนี้บอกเลยว่ามีความ smooth 60 เฟรมคือนิ่งมาก PUBG ปรับสูงสุดคือนิ่งจริงครับ แล้วเปิด gyro ในเกม PUBG ถือว่าทำการบ้านออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ เกม Genshin Impact พี่ปรับเป็นกลางๆ ตัวนี้ถือว่าสบายหายห่วงครับผมใช้งานคุณก็ สามารถเล่นเกม Free Fire สูงสุดบอกเลยว่าสุดจริงก็สามารถ support กับแอปพลิเคชันธนาคารศูนย์ไทยได้ทุกแอปนะครับตัวนี้แล้วก็แอปตัดต่อครับผมซึ่งพีใช้แอปตัดต่อเพราะว่า CPU แรงครับพี render ไฟล์ตัวนี้เป็นไฟล์ 4K ออกมาก็ถือว่าใช้เวลาในการ render ประมาณหนึ่งแต่ถือว่ามีความเร็วความแรงแล้วก็สามารถใช้ได้จริงนะผมแล้วก็ render ไฟล์ 1080p ถือว่ามีความรวดเร็วจริงครับเห็นว่าในการตัดต่อถือว่ามีความ smooth จริงครับนี่
แล้วก็บันทึกเป็นเฟรมสูง
แล้วก็ผมตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานมาสุดจริง สามารถโคลนแอปพลิเคชันได้เกือบทุกแอปนะครับผมตัวนี้เนาะถือว่าเป็นมือถือที่น่าใช้งานมากฟังก์ชันทุกอย่างถือว่าครบจริงครับ หลังจากใช้งานมาพี่รู้สึกว่า happy กับตัวนี้มากๆ แล้วก็ support เป็น Wi-Fi 6 Wi-Fi 4 และ Wi-Fi 5 นะครับ ซึ่งครบหมดครับ เห็นไหมว่าขึ้นเป็น Wi-Fi 6 แล้วครับผมซึ่งพีทำการเชื่อมต่อตัวนี้ Wi-Fi ถือว่ามีความรวดเร็วทันใจดีจริงครับ ตัวนี้หลังใช้งานมาเกือบตัว 2 เดือนรู้สึกว่าเกินคุ้มเกินราคาจริงครับ มาดูว่าตัวเสียงจะเป็นไงบ้างหลังจากพี่ทำการใช้งานมา มาดูว่าเสียงจะเป็นไง ครับ
When you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go.
บอกเลยว่าตัวเสียงครับผมเป็นเสียงที่มีคุณภาพดีจริงครับ ซึ่งหลายคนถามมาเยอะมากนะครับผมคอมเมนต์ถามพี่ว่าเสียงเป็นไงบ้างกับเสียงเป็น Dolby Atmos นะครับผมสามารถปรับ Equalizer สูงสุดตัวนี้ปรับได้เป็นสูงคือ นี่ครับผม คือบอกเลยว่าปรับได้สูงสุดคือ 9 รูปแบบ หรือว่ากราฟิกของเสียง หรือว่าสามารถ Custom Equalizer หรือว่าการปรับแต่งตัว Equalizer ตามแบบที่เราชอบ ถือว่าในการปรับ EQ ตัวนี้ง่ายดายมากครับ เสียงเบสเสียงกลางลำโพง Dolby Atmos ตัวนี้ให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริงแถมมาด้วยในการ support ในการเชื่อมต่อผ่านลำโพงสูงสุดบลูทูธ 5.4 ตัวนี้ทำการบ้านออกมา Perfect จริงครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอที่สามารถเปิดสูงสุดตัวนี้บอกเลยว่า HDR10 Plus นะครับ ไม่ได้ไก่กานะ 4K 60 เฟรม HDR นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวหน้าจอแบบโค้งมนแสดงผลสีดำ มีความ smooth มากกับหน้าจอ AMOLED ครับ นี่ ซึ่งพีใช้งานตัวนี้มา happy มาก ๆ ครับ เพราะว่าเป็นมือถือที่น่าใช้งานจริง ๆ ครับผมในปีนี้กับงบ 5,990 บาท ผมที่พีทำการสั่งซื้อมานะครับ นี่ บอกเลยว่าสุดจริงครับ คือราคาเนี่ยครับผมบางครั้งมันอาจจะขึ้นไป 6,900 หรือว่าราคาบางทีอาจจะลงไปประมาณ 6,000 หรือว่าอย่างนี้ก็ประมาณ rate ราคานี้ครับ บอกเลยว่าถ้าซื้อประมาณนี้ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมมุมมองพีนะครับ คืออันนี้พีไม่ได้มาขิงราคาอะไรครับผมเพราะว่าพีทำการกดซื้อมาจากลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้จริงๆนะครับ หลายคนก็ถามมาเยอะจริงครับผมกับข้อนี้นะครับ มาดูว่าตัวนี้จะเป็นไงบ้างกับกล้องหลัง 50 ล้าน แล้วก็ ultra wide 8 ล้าน แล้วก็กล้องหลังตัวนี้ผมพีไปสัมผัสในการถ่ายรูปมา ตัวนี้บอกเลยว่าในการจับโฟกัสกับกล้องตัวนี้มีให้เราครบกับฟอนต์ต่างๆผมแล้วก็มีหมวดโปรให้เราครบเลย มีเอกสารหมวดโปรนี่คือดีมากครับแล้วก็เอกสารแล้วก็วิดีโอแล้วก็นะครับผมรูปถ่ายแล้วก็ภาพบุคคลกลางคืน แล้วก็มีเพิ่มเติมครับ มีการถ่าย 50 ล้าน แล้วก็มีวิดีโอคู่ให้เราเยอะแยะมากมายตัวนี้นะ มุมมองพียังไงตัวนี้ก็มีความคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับ นี่ ใช้งานได้ดีจริงนะ เอาตรงนะ คือแบบเป็นมือถือที่บอกเลยว่า perfect จริงเรื่องกล้องครับ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังหลังจากพีไปสัมผัสมา รู้สึกว่า skin tone ของกล้องเห็นไหมว่า มันเนียนตากับกล้องหลัง 20 ล้าน ตัวนี้บอกเลยว่ากินขาดมากครับ กล้องพีให้เป็น 10 เต็ม 10 งบ rate 6,000 ตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับ ไม่อวยนะ คือเปรียบเทียบกับมือถือราคา rate 6,000 กล้องตัวนี้ถือว่าไม่ได้ไก่กา แล้วก็ตัวผมตัวนี้มี AI สามารถทำการลบวัตถุของตัวรูปภาพของเราได้ เช่นพีจะทำการลบวัตถุตัวนี้สามารถมี AI แล้วก็ AI ของ Xiaomi บอกเลยว่าคุณภาพ AI ของ Xiaomi เกินคุ้มครับ สามารถปรับเปลี่ยนสีผิวท้องฟ้า ซึ่งพีทำการใช้งานมาตัวนี้ 2 เดือนบอกเลยว่า AI คือสุดมากครับ เดี๋ยวผมอันนี้พีผมจะขอลบให้ดูนะครับปึ๊บเดี๋ยวผมดูว่า AI จะเป็นอย่างไรผมตัวนี้นะครับ นี่ปึ๊บเห็นว่า AI มันมีความ smooth มากในการลบครับ ซึ่งบอกเลยว่าในการลบวัตถุพีให้ 10 เต็ม 10 กับตัว AI ตัวนี้ ซึ่ง AI ดีกว่า Apple อย่างเท่าตัวเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ ซึ่ง AI คือดีจริงครับตัวนี้นะ ซึ่งพีใช้งานมากับต่างๆ ตัวนี้ถือว่าเพียงพอครับ นี่ แล้วก็ผมตัวนี้มีฟังก์ชันในการตัดต่อวิดีโอมาให้เราเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีหมวดโปรในการใช้งานแอปโปรแกรมตัดต่อ ซึ่งเราไม่ต้องไปพึ่งพากับแอปอะไรเลย ตัวนี้มีให้เราเสร็จครับ คือครบ คือจบ บอกเลยว่าแอปตัดต่อมี จัดการความร้อนก็ดีเช่นกัน เพราะว่าตัวนี้ในการจัดการความร้อนตัว POCO เป็น gaming phone อีกตัวหนึ่งที่เป็นมือถือทั่วไปใช้งานก็ดี เป็น gaming phone ก็ดี ทุกอย่างคือ perfect ดีครับ ใช้งานถือว่าสุดจริง พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ